อันนี้เราจะมาพูดถึง ลำโพง Marshall นะครับ ที่ซื้อ สั่งมาจากต่างประเทศนะครับ อันดับแรกนะครับ กล่องของ Marshall นะครับ เวลามานะครับ ตัวสติกเกอร์ที่แปะนะครับ สังเกตนะครับ ตรงนี้จะเป็นสีเขียว เป็นสีเขียวนะครับ ตรงนี้สีอาจจะไม่ชัดนะครับ แต่เป็นสีอื่นนี้ก็คือทำใจได้เลยของปลอมนะครับ แล้วก็ ตัวกล่องนะครับ จะมี serial number นะครับ ที่กล่องนะครับ จะมี serial number นะครับ serial number นี้จะไปตรงกับ ที่กล่องของตัว สินค้าด้วยนะครับ อันนี้เป็นอันดับแรกของกล่องนะครับ ที่เราดู แล้วก็เดี๋ยวเรามาดู อันนี้คือกล่องของสินค้านะครับ จะมี serial number ที่เมื่อกี้ผมกล่าวไว้นะครับ เห็นไหมครับ ที่มี serial number นะครับ และ serial number ตัวเนี้ย ก็จะไปตรงกับตัวเลขหลังเครื่องนะครับ ซึ่งก็ การแปะตัดของบาร์โค้ดตัวเนี้ยจะค่อนข้างคมเลยนะครับ เป็นเครื่องตัดมานะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็เลขโค้ดนะครับ ส่วนตัวกล่องนะครับ หลักๆพอเราเปิดมานะครับ สิ่งที่เราจะเจอ ว่าเป็นของแท้ไหม นะครับ มันจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวหน้าปิดด้านหน้าเนี่ยครับ สังเกตนะครับ ตัว EST เนี่ยครับ 1962 จะเป็นตัวพิมพ์ลึกที่ค่อนข้างคมนะครับ ปั๊มนูน ชัดเจนนะครับ อันนี้เราพูดถึงภายนอกก่อนนะครับ แล้วก็ตัวที่หุ้มนะครับกันกระแทกของตัวลำโพงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ มันจะหุ้มมานะครับ มันจะมีโลโก้ สีดำเนี่ยนะครับ เป็นจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นของปลอมบางที จะไม่มีนะครับ อันนี้เราพูดถึงลำโพงของ Marshall ทั่วไปเลยนะครับ ที่เป็น เกือบทุกรุ่นนะครับ แต่อันนี้พอดีผมยกตัวอย่างตัวนี้มาให้แล้วกันนะครับ พอดี ไม่ว่าจะเป็น รุ่นใช้แบตก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราให้ดู ด้านหลังบาร์โค้ดนะครับ ของตัวลำโพงนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตนะครับ ตรงนี้จะมีบาร์โค้ดนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมจะเป็นเส้น แปะตัดคมเลยนะครับ แล้วก็เลขตัวเลขเนี่ยครับ จะตรงกับ ที่กล่องที่เมื่อกี้ผมแจ้งไว้นะครับ เห็นไหมครับ เลขมันจะ ตรงกันเลยนะครับ เลขจะตรงกันนะครับ เลขจะตรงกันนะครับ ทั้งที่กล่องตรงนี้แล้วก็กล่องที่ใส่มานะครับ หลักๆเลยนะครับในการดูนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของ ตัวลำโพง Marshall นะครับ สังเกตนะด้านหลังจะเป็นสกรูสี่แฉกธรรมดาครับ แต่ว่า จุดแปลกของ Marshall ก็คือตัวปุ่ม ตรงปุ่ม ที่ตัวยึดตรงขานะครับ จะเป็นรู กุญแจ ดอก6แฉก อาจจะมองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็นรุ่นทับสั้นนะครับ เห็นไหมครับ เป็นดอก6แฉกนะครับ นะครับส่วนด้านหลังจะเป็น4แฉกนะครับ โอเค อันนี้เป็นหลักการดูกันคร่าวๆนะครับ เอาไว้เวลาเรารับสินค้ามาถ้าเกิดกรณีคนซื้อออนไลน์นะครับผมแนะนำนะครับถ้าเป็น Marshall นะครับถ้าเป็นกล่องสั่งนอกมานะครับ ให้ดูกล่องก่อนเลยนะครับถ้าเป็นตัว โลโก้สีไม่ใช่สีเขียวนะครับ แนะนำอย่ารับนะครับ ว่าใช่ของแท้หรือเปล่านะครับก่อนรับสินค้านะครับ มันจะเป็นสีเขียวทั้งหมดเลยนะครับสังเกตแต่นี้มันโดนปิดทับกันกระแทกไว้นิดนึงนะครับ หาจุดที่มันชัดๆให้ดูนะครับ ประมาณนี้ครับสีเขียวสีมันอาจจะไม่ชัดนะครับแต่ว่าเป็นสีเขียวนะครับ